พอดีดูไปดูมาเจอพระสูตรที่ในบาลีบอกเรื่องของการที่สิ้นอาสวะซึ่งเคยจะลองหาดูก็บังเอิญเจอพอดีนะการสิ้นอาสวะและการสิ้นชีวิตไม่ก่อนไม่หลังกัน ก็คือมันจะมีการบรรลุธรรมเป็นอรหันต์เนี่ยของ ภิกขุที่ผู้เจ้าทรงตรัสว่าเช่นว่า ในปัจจุบันเลยสำเร็จในปัจจุบันทันทีเนี่ยนะมีกี่แบบท่านใช้คำใดบ้างแล้วก็จะมีว่าในการแห่งมรณะ แล้วก็ตรงเนี้ยนะการสิ้นอาสวะและการสิ้นชีวิตไม่ก่อนไม่หลังกัน ทีนี้เราไม่รู้ว่าคำแปลภาษาไทยเนี่ย แปลแบบว่าคร่าวๆหรือว่าแปลมาตรง นะแล้วก็มี หลังจากกายแตกแล้วเนี่ยก็ค่อยปรินิพพาน นะค่อยสำเร็จก็จะเป็นพวกอันตราปรินิพพายีอันตราปรินิพพายีอุปาหจะอสังขาระสัสังขาระแล้วก็อุทังโสโตอีก5จำพวกแล้วก็แตกอันตราปรินิพพายีเป็น3จำพวกเนี่ย ฉะนั้นเราก็ทราบกันแล้ว ทีนี้ก็จะมีอันนี้ที่ เราอาจจะยังไม่ได้ทราบกันก็คือ ผู้ที่สำเร็จผู้ที่สิ้นอาสวะเนี่ย แล้วการสิ้นอาสวะหรือการสิ้นชีวิตเนี่ยไม่ก่อนไม่หลังกันนี่ก็มีอีกนะมีอีกตัวหนึ่ง จังหวะนี้นี่พระศาสดาใช้อย่างนี้ ใช้ เดี๋ยวให้ดูในบาลี ใช้อปุพพังนะปุพเพนี่ก็คือก่อนอะก็คือไม่ก่อน นี่ไม่ก่อนแล้วก็ อจริมัง อจริมังเนี่ยแปลว่าไม่หลัง นะในพจนานุกรมใช้คำว่าไม่หลังหรือว่าไม่ใช่สิ่งสุดท้าย นะแล้วก็อีกคำก็คืออาสวะปริยาทานันจะนะอาสวะก็คำหนึ่งปริยาทานังเนี่ยแปลว่า ความสิ้นสุดหรือว่าใช้จนหมดคืออาสวะเนี่ยใช้จนหมดก็คือไม่มีอาสวะนะหรือสิ้นสุดของอาสวะอปุพพังอาจริมัง อาสวะปริยาทานันจะโหติแล้วก็ชีวิตตปริยาทานันจะนะชีวิตนะสิ้นสุด อาสวะสิ้นสุดกับชีวิตสิ้นสุดเนี่ยไม่ก่อนไม่หลังกัน นี่ก็เป็นการ ปรินิพพานอีกแบบหนึ่ง นะหรือการสำเร็จเป็นอรหันต์ นะ เป็นช่วงของการได้สำเร็จกับการตายเนี่ยไม่ก่อนไม่หลังกันดังนั้นบุคคลนี้เราดูไม่ออกเลยนะไม่สามารถดูออกได้ดังนั้นแม้ก่อนตายเขาจะยังไม่ได้อรหันต์แต่เขาอาจจะได้ในช่วงชีวิตแตกทำลายนะระหว่างที่ชีวิตแตกทำลายกับความสิ้นอาสวะเนี่ยไม่ก่อนไม่หลังกัน พอหลุดตรงนี้มาก็จะเป็นชีวิตแตกทำลายแล้วก็เกาะมโนมโนกำลังโน้มไปพอสำเร็จเป็นมโนปุ๊บปรินิพพายีปรินิพพานนี่ก็เป็นอันตราพวกที่หนึ่งนะแล้วก็ลอยไปบินไป นะ อุปติตวาแล้วก็ปรินิพพายีนี่ก็ปรินิพพานพวกที่สอง แล้วก็เลยไปอีกนะเลยไปอีกก็เป็นอนุปาหจจะตะลังยังไม่ทันกระทบพื้นอีกนิดเดียวจะกระทบแล้วนะอีกนิดเดียวจะกระทบ นะแล้วก็ปรินิพพายีปรินิพพานก่อนนะซึ่งพวกนี้อยู่ในระหว่างก็คือช่วงมโนกำลังโน้มไปหรือเปรียบเหมือนสะเก็ดไฟนะอันนี้ก็จะเปรียบสะเก็ดไฟปัปปติกาแปลว่าสะเก็ดไฟนะพอสำเร็จมานะ นิพพติตวานะพอสำเร็จปุ๊บเนี่ยนิพพายยะนะอันที่หนึ่ง ดังนั้นผู้เจ้าก็จะแบ่ง3ช่วงหลักๆก็คือสำเร็จเป็นสะเก็ดไฟแล้วปรินิพพานลอยไปบินไป คืออยู่ระหว่างกลางปรินิพพานแล้วก็อีกทีหนึ่งก่อนจะกระทบพื้นยังไม่ทันกระทบพื้นหรือคือภพใหม่หรืออารมณ์ใหม่แล้วก็ปรินิพพาน พอหลุดจากพวกระหว่างไปก็คือพวกกระทบกระทบปุ๊บปรินิพพาน อันนี้ก็เป็นอุปหัจจะปรินิพพายี จากนั้นก็จะเป็นอสังขาระสสังขาระอสังขาระก็คือพวกที่เข้าสมาธิได้ เข้าสมาธิได้คือเข้าสมาธิฌานที่หนึ่งปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานสี่สมาธินี้ขั้นใดขั้นหนึ่งก็ได้ก็จะเรียกเป็นอสังขาระปรินิพพายีพอเขาเข้าสมาธิได้เขาเห็นเกิดดับก็ปล่อยวางก็คือทำมาเยอะแล้วล่ะแต่ยังไม่หลุดสักทีแต่จนช่วงโน้มไปหาภพใหม่กายแตกโน้มไปหาภพใหม่ปุ๊บแตะภพใหม่แล้วได้สมาธิช่วงนั้น แล้วค่อยปล่อยวางช่วงนั้นสิ้นอาสวะช่วงนั้นแล้วก็ปรินิพพาน นี้จะเรียกว่าอสังขาระปรินิพพายีพระองค์ก็จะเปรียบเหมือนสะเก็ดไฟที่ตกลงไปแล้วก่อให้เกิด ไฟลุกไหม้กองหญ้ากองไม้เล็กๆแล้วก็ดับ อีกพวกหนึ่งเรียกว่าสสังขาระปรินิพพายีพวกนี้ไม่ได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานนะ สี่อันนี้ไม่ได้แต่ได้สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะก็คือจิตตั้งมั่นทั่วๆไปอารมณ์เป็นหนึ่งอารมณ์อันเดียว พอได้อารมณ์อันเดียวปุ๊บเกิดดับเห็นอยู่แล้วแล้วมาจบตรงนี้พอดีปล่อยวางนะอันนี้จึงเรียกว่าเป็นสสังขาระปรินิพพายีพวกนี้ก็ปรินิพพานเหมือนกันพวกนี้ก็เราก็จะดูไม่ออกเลยเพราะว่ากายแตกทำลายไปแล้ว ช่วงเขากำลังจะไปสู่ภพใหม่ได้ภพใหม่แล้วก่อตัวขึ้นในภพใหม่มากขึ้นกว่าพวกอสังขาระนิดหนึ่ง แล้วก็ค่อยปรินิพพาน ส่วนพวกสุดท้าย คืออุทังโสโตอกนิฏฐคามีพวกนี้ก็ไปภพใหม่แล้วก็ใช้ชีวิตในภพใหม่ยาวเลยแล้วหลังจากตายในภพนั้นในอุทังโสโตแล้วก็จะปรินิพพานนะ นี่ก็คือพวกที่ปรินิพพานหลังจากกายแตกทำลายนะอันนี้ก็จะเป็นจุดของการปรินิพพานอีกแบบหนึ่งที่มาเสริมก็คือการสิ้นอาสวะและการสิ้นชีวิตไม่ก่อนไม่หลังกว่ากันโดยพุทธเจ้าจะใช้คำว่า อปุพพัง อาจาริมัง อาสวะปริยาทานันจะโหติชีวิตปริยาทานันจะ คำแปลก็ตรงนี้นะอปุพพังก็คือไม่ก่อนอะคือไม่ปุพพะก็คือก่อนไม่ก่อนอาจาริมังนะก็คือไม่หลังหรือไม่ใช่สิ่งสุดท้ายไม่ก่อนไม่หลังอาสวะนะปริยาทานังหรือปริยาทานะนี่ก็คือการที่หมดนะหมดไปสิ้นสุดอาสวะสิ้นสุดอาสวะสิ้นโหติได้มีได้เป็นอาสวะสิ้นได้เป็นแล้วก็ชีวิตสิ้นนะในพระสูตรนี้จะอยู่ในที่พระองค์ตรัสว่านี้เป็นบุคคลพวกที่สองซึ่งเป็นอาหุเนยบุคคลนะปาหุเนยบุคคล อัญชลีกาลนียบุคคล นะเป็นบุคคลผู้ที่สมควรนะทำอัญชลีนะเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสะ ปะทโมปุคโลอันนี้ก็จะเป็นทุติโยปุคโล ในนี้บุคคลแรกก็คือผู้ที่สิ้นอาสวะอาสวานังขยา อนาสวะเจโตวิมุตติงปัญญาวิมุตติงทิฏเถวธรรมเมก็คือในปัจจุบันเลย บุคคลแรกที่เป็นเนื้อนาบุญของโลกก็คือผู้ที่สิ้นอาสวะในปัจจุบัน บุคคลที่สองก็คืออาสวะสิ้นกับชีวิตสิ้นเนี่ยไม่ก่อนไม่หลังกว่ากันบุคคลพวกที่สามก็คือพวก นะ อันตราปริพายีนะพวกที่สี่ก็คืออุปาหจปริพายีพวกที่ห้าอสังขาระพวกที่หกสสังขาระแล้วก็พวกที่เจ็ดอุทธังโสโตอกนิฏฐคามีพวกนี้ก็เป็น พระองค์จัดเป็นเนื้อนาบุญของโลกนะถ้าเราทำบุญถวายทานหรือว่า เกี่ยวข้องกับท่านก็จะ เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ เราได้บุญมากแล้วก็ สิ่งที่ตามมาก็คือ เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน เท่ากับว่าเราก็อาศัยบุคคลที่ท่านบรรลุก่อนนี่แหละหรือว่าเห็นทางก่อนเนี่ยก็เหมือนเป็น ตัวเชื่อมให้กับเราเพื่อที่จะ บรรลุธรรมบ้างนะการบรรลุธรรมก็คือการเข้าใจสัจจะความจริงของสิ่งที่เรายึดถือว่าสิ่งที่เรายึดถือทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ของเราเลย มันใช่ของเราก็เพียงแค่100 กว่าปีนะก็ต้องทิ้งมันไปนะดังนั้นถ้าเราไปดูใน พระสูตรเมื่อวาน ที่ได้นำมาเรื่องของอารักขศาสดา อารักขศาสดา อยู่ในช่วงมนุษย์อายุ 60,000 ปีมนุษย์อายุ 60,000 ปีตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเทียบกับเรา100 ปีถือว่านานกว่าเยอะมากนะแต่เขาก็ยังสอนกันเลยว่าชีวิตนี้สั้นนักนะ 60,000 ปีเขายังบอกชีวิตนี้สั้นนักนะเหมือนหยดน้ำของเรานี่จะเปรียบอะไรดีล่ะนะ100 ปีนี่โอ้โห หยดน้ำเล็กๆเลยนะพระศาสดาบอกว่าหยาดน้ำค้างบนยอดหญ้าเมื่ออาทิตย์ขึ้นมาย่อมแห้งหายไปได้เร็ว ไม่ตั้งอยู่นานแม้ฉันใดชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนหยาดน้ำค้างฉันนั้น นิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมาก ตรงคำว่าจะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญาเนี่ยนั่นก็คือเราจะรู้หรือเห็นสิ่งเหล่านี้ด้วยปัญญา นะ ไม่ใช่ว่า เพียงแค่ สดับ แต่สดับแล้วเนี่ยจะต้องทรงจำแล้วใคร่ครวญนะ ใคร่ครวญเนื้อความที่ตนทรงจำไว้นั้นธรรมทั้งหลายย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะย่อมเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะต้องอีกหลายขั้นตอนพอสมควรสิ่งเหล่านี้ก็คือต้องใช้ปัญญา ในการพิจารณาใคร่ครวญ พระองค์ตรัสต่อว่าควรกระทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ที่เกิดแล้วจะไม่ตายไม่มี ดังนั้นสิ่งที่เกิดแล้วจะไม่เสื่อมไม่แตกสลายไม่มีสัตว์สัตตานังสัตตะสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานัง ยึดถือขันธ์ห้ามาเป็นตัวเราของเราเป็นตัวเป็นตนแล้วจะไม่ตายไม่แตกสลายไม่มีแตกสลายทั้งสิ้นพระสูตรนี้ก็เตือนสติดีนะ ให้เราประพฤติประโยชน์นะทำกุศลอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นะอย่างน้อยก็สลับประพฤติพรหมจรรย์เช่นในช่วง อุโบสถ ขึ้น15ค่ำหรือ14ค่ำ หรือว่า8ค่ำที่พระศาสดาแนะนำ ให้รักษาอุโบสถ8ประการกับชุมชนชาวสักกะ ซึ่งเขาเป็นโสดาบันแล้ว แล้วพระเจ้าก็เข้าไปถามว่า พวกเธอรักษาอุโบสถกันบ้างไหมเขาก็บอกว่ารักษาบ้างไม่รักษาบ้างพระเจ้าก็บอกยังประมาทนะก็ให้รักษาในช่วงวันอุโบสถนะก็แรม15หรือ14ค่ำแห่งปักแล้วก็8ค่ำนะจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ยกอุปมาหลายๆอุปมาให้ดู นะ เมื่อฝนตกหนักหนาเม็ดฟองน้ำย่อมแตกเร็ว ไม่ตั้งอยู่นาน แม้ฉันใดชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนฟองน้ำฉะนั้นเหมือนกันน้อยมาก ดังนั้นเวลาฝนตกมาบนผิวน้ำนี่เราจะเห็นเป็นเม็ดฟองต่อมน้ำขึ้นมาเป็นฟองน้ำขึ้นมามันก็อยู่ได้พักเดียวโป๊ะแตกโป๊ะแตกเป็นฟองขึ้นมาแป๊บเดียวพระองค์เปรียบเหมือนชีวิตของมนุษย์เราสั้นมาก วันนี้คนที่มีอายุ50 60 70 80ผ่านวัยมาเลยครึ่งแล้วนี่ก็จะรู้สึกว่าชีวิตผ่านไปเร็วนะแป๊บเดียวนะเหลืออีกครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงครึ่งนะถ้า50ให้อยู่อีกครึ่งหนึ่งก็100นะ60 70ก็เหลืออีกไม่ถึงครึ่งละนะ ก็อีกแป๊บหนึ่งนะเราก็จะจากโลกนี้ไปนี่ช่วงจะจากโลกนี้ก็จะนึกถึงว่าเอ๊ะเราทำอะไรทิ้งไว้บนโลกนี้บ้างทำกุศลหรืออกุศลหรือว่าทำอะไรสร้างประโยชน์ตนสร้างประโยชน์ผู้อื่นหรือเปล่าหรือสร้างปัญหาให้กับตนสร้างปัญหาให้กับสังคม ทิ้งอะไรไว้ สิ่งนั้นก็จะเป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยเรานั่นเองนั่นแหละใน100 ปีที่ผ่านมาแต่มันก็เป็น100 ปีที่เราสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยสะสมไปกับอะไรสะสมไปกับกุศลมูลและอกุศลมูล กุศลตลอดสังสารวัฏอกุศลตลอดสังสารวัฏเราที่เราทำมาเรื่อยๆ100 ปีถ้าเทียบกับตลอดสังสารวัฏเนี่ยถือว่ามันน้อยมากเทียบกันไม่ได้ และใน100 ปีของเราเนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะล้มอกุศลมูลได้เลยนะ ดังนั้น อยากให้เราใช้ชีวิตที่เหลือในการล้มอกุศลมูล แล้วก็ก้าวข้ามปุถุชนภูมิขึ้นสู่ความเป็นอริยะดังนั้นใคร ที่ อยู่ในวัยที่ทางโลกเขาบอกว่าพอแล้วไม่ต้องทำงานแล้ว นะ50 ไปปลาย60หรือ60กว่าแล้วเราพอจะมีลูกหลานดูแล มีเงินทองพอไว้ใช้หลังเกษียณ <coughs> เราก็พยายาม ใช้ชีวิตในแบบอริยะก็คือหลังอาหารแล้วก็ให้เดินจงกรมสลับนั่งสมาธิ เราก็เดินจงกรมนั่งสมาธิสลับกันไปเดินเมื่อยก็มานั่งนั่งเมื่อยก็ไปเดิน ก็ทำอย่างเงี้ยนะกิจการงานอันใดก็ปล่อยวางไปไม่ต้องสนใจอะไรมากสนใจอย่างเดียวคือกำลังจะตายแล้วเนี่ย <laughs> ให้สนใจอย่างเดียวนะ ส่วนลูกหลานเขาก็ ตื่นเต้นกับชีวิตบนโลกนะเขาก็มีอะไรทำของเขาไปสนุกสนานลื่นเลงไปมีเรื่องท้าทายเรื่องให้ทำให้จัดการอะไรต่างๆนะอาชีพการงานอะไรเขาก็ยังสนุกสนานอยู่กับโลกนะยังตื่นเต้นอยู่กับโลกการทำงานทำมาหาอยู่หากิน ดังนั้นเราก็ปล่อยให้เขาทำไป นะ ถ้าเขามีปัญหาอะไรเราก็แนะนำข้อธรรม เล็กๆน้อยๆให้เขา แนะนำวิชาแก้ทุกข์นะเพราะทำงานไปมันทุกข์อยู่แล้วล่ะ นะทุกข์เพราะปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอยากให้เป็นอย่างนี้มันไม่เป็นนะมันก็มีความทุกข์ขึ้น อยากจะให้คนเป็นแบบนั้นอยากจะให้คนเป็นแบบนี้แต่คนก็เป็นแบบของคนน่ะเป็นไปตามอินทรีย์ นะ มามืดไปสว่างมาสว่างไปมืดมามืดไปมืดมาสว่างไปสว่างมีทุกแบบ ดังนั้นมันเป็นตถตามันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นอวิตถตามันจะไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นหรอกนะมันจะวุ่นๆอย่างนี้แหละ มันเป็นอนัญญตตามันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่นมันเป็นอิทัปปัจจยตาเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าเรามองโลกเป็นมองโลกด้วยสัจจะความจริงมัน ก็จะเห็นเป็นตถตา คือมันเป็นเช่นนั้นเองแล้วเราก็จะไม่ไปทุกข์กับมันไม่ไปทุกข์กับสิ่งเหล่านี้ ทุกคนสร้างกรรมมาทุกคนก็รับผลของกรรมนั้นไปตามเหตุตามปัจจัย ดังนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ของชีวิตเราก็ควรจะมาใช้ให้เป็นประโยชน์ตน <coughs> อันดับแรกเลย ทีนี้เป็นประโยชน์ผู้อื่นด้วยไหมเนี่ยเป็นด้วยมันก็จะดี ไปเจอในพระสูตรเมื่อ 2-3 วันก่อนที่เอามาให้เห็นไหมพุทธเจ้าบอกถ้าไม่สร้างประโยชน์ผู้อื่นเนี่ยควรจะถูกติเตียนด้วยองค์นั้น <laughs> บอก ถ้าประโยชน์ตนพร้อมแล้วนี่ก็ควรจะสร้างประโยชน์ผู้อื่นด้วยเหมือนกันนะ ก็เป็นพระสูตรที่ทำให้เราเป็นผู้ที่ไม่รู้สึกจะที่จะขวนขวายน้อยอ่ะนะเดี๋ยวจะเป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่ไม่ทำอะไร แต่พระเจ้าบอกควรถูกตำหนิด้วยองค์นั้นนะการที่ไม่ยังประโยชน์ผู้อื่นด้วย อย่างนี้เราก็มีโอกาสมีจังหวะมีเหตุปัจจัยพร้อมพอเราก็ยังประโยชน์ผู้อื่นด้วยก็จะเป็นการดี